สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญหลวงพ่อแดงครับวัดบูรพารามจังหวัดปัตตานีจัดสร้างเมื่อปีพศ2537ครับ ราคา300บาทครับถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ o o มเบอโทร099 484 8787 099 484 8787ครับ กดติดตาม YouTube ล้านพระคอมเพจล้านพะ com, Facebook, ระคอม c e e o o o ล้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อแดงครับวัดบูรพารามจังหวัดปัตตานีจัดสร้างเมื่อปีพศ2537ครับราคา300บาทครับถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ